ผู้ใจหนูฟัางนะ่สามลองถ่อมตั้งในค้ามือพ้องหนุ่มจิตเจอยังอ่ำไปมันกึมเดี๋ยเลยฟัางลองเกี่ยวกับเมยยนางยิง่งมือตึกขึ้นอ่างมีเฮียงทัดจะแกี่นแข็งขึ้นเดี๋ยเลยฟัางลองคิดถึงมีซบเียงตํำตีกัน เมื่อถึงยามเทาลองแก่นแข็งยบยอมลงนะแต่ลรฟัางลองหลาบมักโลผ้าคารยน้ำข้อหมายหนึ่งเมื่ออายุยังเล็กเลือดร่มและเอียนแห้งยังมีอยู่กวนมือก่อนลาวาเฮงเงื่องเวในรองของกามากุ้งเมื่ออายุยังเล็กนั่นเฮียงทัดเจะยังอ่ำไปแก่นแข็งปอ Giang tế quang mau nơi su la na li Nam mau tăng nang yin Nam bôn tì quả Thương po sum quân Lê sum anakad Khoang tố giao gom ăn quả gặp chân nán phong ả yu liệt nặn thì lấy ngưng về nơi Nam mau nang ying lệ Cảm ả cùng hơi lấy Khoa mai ยาหยิามากระสูงม,มามีเลอดลมมีเอ็นแห้งเต็มตีก้นเมื่อก่อนว่เฮงเงื่งเวการพิดเถงซบเสียงกันเมื่อเป็ียนก้นหนุ่มนั่นมีเอ็นแห้งแก่นแค็งเต่เลยฟังการพิษเถงมีซบเสียงตีกันกวา่าแห้งทัาจะเก่นดแข็งโฮมป้าตั้งมีเอ็นแห้งเอ่อเอนแห้งทีเจ้าเก่ามันมีนั่นอะ จางเตะลืมตัวลืมคิงไลเฮ็ดให้นะ,ตา,นต,ะนาตามตีเปิลถึงปอตัวเจ้ากัมันญาต่ตกทองอํานั้นก็ญาเปิลเฮ็ดให้นมตีตัวเขา,าถึงปอเฮเธอลักขนาดลูกว่ะหรือตายอะไรกอบเช่นนั้นเมื่อพ่อตึกเป็นเมาหนุ่มนั่นเตเลยฟังสตีน้น้ำๆในลองของการพิดมอกันข้อหมายสามปอ เกเท้ามาเลือดร่มเอ็นเฮียงก็ยยบยอมลงยาวก้นมือก่อนว่าเขาฟั่งสติลองหลับมากล่อผ้าน้ำมือเกะเท้ามานั่นหลุยฟังสติใหญ่ๆน้ำน้ำลองล่อผ้าลองใครเขามีเขาเป็นเหมือนเปิ้นนั้นไหนคือ,อเขาอยู่ป่าเหนือเปิ้์นนะจังตีอ่อนมาลองยยอกะตั้งเปิรยนลองเส้นเนอตำตีเปิ้์ วาเส่ล่องมีวาเส่ล่องเหมาว่าเอาปั้นนำเป็นตัวเมียนั่นเออโกนเท่านะั้นอ่ะยิงเกเท่านะยิงแตมีเจอหลับมากรอบผ้านำขึ้นจอมตัวละมันลองหลับมากรอบผ้านี่เพราะยิงเท่านะมีนำเลยสิมอ่ามือพองเขายังตึกก็อเล็กเลยตึกเป็นหนุ่มกลบเังนั้นเหลือเลยฟังเสตีลองมีเจอโลอบผ้านำของตัวเก่ามันะ เมื่อตอนปายของจัดปานก้นเท่านั้นไงลูเจ้าจัดปานเฮามีตั้งเสื้อในลีเซเินอย่าไปกลุ่มกว่ามีใจหลับมากโลผ้าคารานะโลผ้าน้ำตุกข้าน้ำยามยินใจเนาะโลผ้ากี่ก็ตุกข้ากี่อามีโลผ้าก็ตุกข้าอยางเนอันนี้เขาลัดถึงมือปดตเกตเ่ามเออพอเขาเฮ็ดจอมเอ่อ,เ,เ,อ,อเลยตั้งสามคนใน,นี่ยนจัดปานติกัดเย็นเสื้อสาดเต็มท้น พอเฮี้ยดพิษตัต้งสามข้อน,น้ายาวไหนจึงจัดปันตีหลุมจมเป็นอันหมานแม่นยาวหลุมนะผู้จัางเหรอหลุมนองหลุมลิ้นลหลุมพอหลุมว่าหลุดจมอ่ะเนี่ยไหยามเล็กอย่าให้ตัวเก่าโตกอยู่ในรองกวางเมายามหนุ่มอย่าให้ตัวเก่าอยู่ใอตอร์องโตซ่ายามเท่า อย่าให้ตัวเก่ามีลองโลภะตอนต่างเงาต้งหัวในย้อนกึดนยังไว้กันได้ก่อนค่ะทมยากันแทงหมักนงเงาต้งหัวหนสะสลาตึ้นดีสลากาปันหมักว่นถึงจูจตะว่นถึงสลาตึ้นดีหมึสูงค่า